อันนั้นนกอะไรครับ
นกไก่กระทาปลาจ้ะ
คนย่างอยู่ข้างหลังนะครับ
คนย่างอยู่ข้างหลัง
<laughs> อันนี้ไข่ผำ อันนี้คือเผา 10 บาท อันนี้เขาเรียกดอกพะไลนะ
กันผีได้ด้วยเพราะว่า
กันผี แกบอกว่ากันผีได้ด้วย
กันผีปอบแล้วคนออกลูกคนเขาไปแขวนแต่ก่อนเนาะ
ไก่ย่างหนองแมวค่ะ
ไก่ย่างหนองแมว อันนี้เป็นไก่บ้านไหมครับ
ไก่บ้านค่ะ
ไก่บ้านย่างนะ อ๋อ
ผักกลางไม่มีค่ะมี
อันนี้ขายไงครับ
ห่อละ20 บาท
ห่อละ20 บาท ร้านนี้มีดอกกระเจียวนะทุกคน ขายไงครับเนี่ย
10 บาท
10 บาทโอ้โห สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระนะ วันนี้ก็จะพามาชมตลาดพื้นบ้านนะในจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้พาตัวเล็กมาด้วยนะ นี่
ไหนไหนมองกล้องนี้
อันนี้ครบ 6 เดือนครึ่งแล้วนี่
7 เดือนแล้ว
นะครับย่างเข้า7 เดือนแล้วนะครับ วันนี้พามาเที่ยวตลาด ชุมทางถนนจิระนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในตลาดกันครับ นะครับตลาดแห่งนี้ก็จะมีของพื้นบ้านนะมาขาย พ่อค้าแม่ค้าครับส่วนใหญ่ก็ นำของพื้นบ้านมาจากต่างอำเภอนะ ครับแล้วก็นั่งรถไฟ เข้ามาขายในเมืองนะ ก็ไม่รู้ว่า ในอนาคตตลาดแห่งนี้จะมีให้เห็นหรือเปล่านะ นะครับแม่ผมชอบมามากนะครับตลาดนี้
อร่อยค่ะ
มาร้านแรกก็มาซื้อ ทอดมันนะ
ทอดมันตลาดจิระเจ้าเก่าค่ะ
ได้ยิน20แม่
มีเต่าเลยนะคน นี่เป็นร้านข้าวต้มตาลนะ
ตาลนมตาลใส่ไส้
ข้าวต้มตาล
ข้าวต้มตาลนะ
มาจากบ้านไหนนะ
หนองแมวจ้า
โอ้หนองแมว
มาจากหนองแมวโนนสูงนะ ข้าวต้มตาลนะ
นี่อะไรนี่
กล้วยก้อยจ้าต้มตาลต้มกล้วยนมตาลนมห่อใส่ไส้จ้า
มีทุกอย่างนะครับขนมไทยพื้นบ้านนะ จะหาซื้อได้ที่ตลาดนี้นะ
จ้าตลาดที่ลาน อันนี้จะสวยจ้าอันนี้มันจ้ะ อันนี้ก้อยนี่ก้อย
เอาไหมเอาแบบไหน อันเล็กเนี่ยจ้ะ กินปะ
อันนี้ไม้หนึ่งแล้วก็
อันนี้ไม้หนึ่งเนาะ
อันนี้ไม้หนึ่งอะไรครับ
ลองอันนี้
อันนี้ไม้หนึ่ง
เอาไปชิม
ครับ มาชิมไส้กรอกนะ ก็จะมีอันนี้จะเป็นไส้อั่วนะครับ
จ้ะ
ไส้อั่วอันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้นนะ
วุ้นเส้น
อันนี้เหรอครับ
หมูล้วนๆ
อันนี้หมูล้วนนี่ ก็แม่ค้าส่วนใหญ่นะครับก็จะนั่งรถไฟมานะครับ นำของมาขายที่นี่นะ โอ้ไข่ปลาก็มีครับ
อันนี้ขีด 25จ้ะไข่ปลาดุก
อันนั้นนกอะไรครับ
เบาจ้ะ นกไข่กระทาปลาจ้ะ
อ๋อ นี่มีนกกระทาป่าเลยนะโอ้
นั่งทำไม่ได้ ทำมานานนี่หรอก
นู่นนะคนย่างอยู่ข้างหลังนะครับ
คนย่างอยู่ข้างล่าง
<laughs> อันนี้คือไข่พำนะครับ
ไข่ผำไข่ผำไข่น้ำ
นะครับอันนี้โคราชจะเรียกไข่พำนะ
บ้านเขาเรียกไข่ผำไข่เขาเรียกไข่
นี่
อันนี้ทำสุก
น้ำ
ไข่น้ำ
แล้วผัด มา
อันนี้คือเผานี่
นี่เข้า
เป็นสลายนะนี่ ก็จะมีขายนะครับอันนี้สุกแล้วนี่ก็มี อันนี้ แบบยังไม่ปรุงนะครับนี่ก็มีนะครับ10 บาท
10 บาท นี่ทำเรียบร้อยค่ะ
<laughs> อันนี้20
อันนี้20
อันนี้ขาย20นะครับ เนี่ยใครสนใจก็มาได้นะครับตลาดจิระครับจะมีของพื้นบ้านอย่างนี้ขายนะ
หลักกีฬาของบ้าน
นี่นะกุ้งฝอยนะครับทุกคน นะครับยังเป็นๆอยู่เลยนะเนี่ย
เอาให้ปลากินเนี่ย
เดี๋ยวผมซื้อไปให้ปลานะ
ไม่ต้องมัดถุงหรอก
ที่บ้านเลี้ยงปลาออสการ์ไว้ <laughs> ก็เลยอยากซื้อกุ้งฝอยนะไปให้มัน นะ
ไปเลย
ถ้วยละ20 บาทนะครับ
ไม่ต้องมัดจ้ะ กลัวมันตาย อยู่ไปถึงบ้าน
นี่เห็ดเผาะก็มีขายนะครับ อันนี้ขายโลอะไรครับเนี่ย
โล400จ้ะ
โลละ400นี่นะเห็ดเผาะ
ไม่ถ่ายรูปเฉยๆมีกันแหละลงช่องไหนนาย
ครับ
บอกป้าลืมช่องไหน
<laughs> นาเต้ครับนาเต้
แม่นัตเต้เนี่ย
ครับ กบ ปลาเนี่ยก็มีนะครับแบบทำแล้วก็มี
ใช่มีทุกอย่างเลยจ้ะตลาดปลาหลดปลาบู
นี่ อันนี้ปลา หลด
ปลาหลด
นี่ก็มีนะครับ
นี่ปลาบูเอานี่บอกเขาเด้อเขาจะได้มาดูมาซื้อ
นี่ปลาบูนะครับนี่ อันนี้ขายยังไง
150ลูก
อันนี้150โลหนึ่ง หรือครึ่งโลนะครับครึ่งโล150นะ ปลาหลดนะ
เดี๋ยวไปถ่ายแถวลาวแถวอะไรเอาแม่ว่าง150เบิดเนี่ย แพงไหม
<laughs>
ไม่แพง
แต่อันนี้ปลาบูนะ150เนี่ยเป็นๆอยู่เลยนะทุกคน เนี่ยผมมาถ่ายเมื่อปีที่แล้วนะ ปีที่แล้ว ก็มาเจอ แย้นะแต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าฝนครับ แย้ก็เลยไม่มีขายนะครับ นี่นะทุกคนอันนี้เป็นตาล
พักตอนเช้าต้มตอนเย็น ตาลค่ะเนื้อตาล
เนื้อตาลนะที่เขาจะเอาไปทำขนมตาลนะทุกคน
ค่ะ ตาลที่เขาทำขนมมันแบบนั้นน่ะ
อันนี้ขายไงครับ
30 บาทค่ะครึ่งกิโล
30 บาท
6 ขีด
ครึ่ง6ขีด
จ้ะ10 บาท
6ขีดนะครับขาย
นี่โลละ50 บาท
30 บาท6ขีดนะแต่ถ้าเป็นกิโล
50 โลกว่าเหมือนกัน
50 นะครับ อันนี้โลกว่า
โลไปขีดหนึ่ง
โล2ขีด
อ่า
50 บาทนะโหถูกมากๆเลยนะ
ถูกค่ะมันทำยากด้วยหนู
ทำยาก
ขัดกว่าจะได้เป็นเนื้อตาลนะคะ
ครับ
2 คืน3 คืน
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอำเภอคงค่ะ
เมืองคงค่ะเมืองคง
เมืองคงโอ้ มาจากเมืองคงมาจากกี่โมงครับเนี่ย
มา6 โมงกว่า รถไฟมาเมื่อกี้เที่ยว6 โมง
ออกจากนู่นมา6 โมงเช้ามาถึงนี่7 โมง
6 โมงกว่า 6 โมง
ครับ
20เหมือนกัน ชั่วโมงหนึ่งน่ะเดินทางมาชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ครับ นี่นะแม่ค้าก็จะเดินทางมาจากต่างอำเภอนะของโคราช
พื้นบ้านค่ะปลอดสาร สด
ก็จะเอาของนะครับ พื้นบ้านนะครับจากต่างอำเภอมาขายในเมืองนะ
ปลอดสารค่ะปลอดสาร บ้าน
นี่นะก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวโคราชนะครับทุกคน
ดอกอะไร
โอ้อันนี้เขาเรียกดอกพะไลนะ
ดอกอะไร
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะอันนี้ <laughs> แม่ผมบอกว่าโอ้นี่เป็นยา
เป็นยาอะไรเป็นยา
เขากินเป็นยานะทุกคน
กันผีได้ด้วยเขาว่างั้นกันผีปอบ
กันผี โอ้
ยาย
ยายบอกว่ากันผีได้ด้วยนะ
ยายเอาอันนี้ออกใช่
แกบอกว่ากันผีได้ด้วย
กันผีปอบแล้วคนออกลูกเห็นแต่เขาไปแขวนแต่ก่อนเนาะ
อ๋อตอนที่เขาออกลูกเขาเอาไปแขวนไว้
แขวน
กันผีปอบนะ
กันผีปอบ
อ๋ออันนี้เป็นความเชื่อเขานะเนี่ยว่ากันผีปอบได้
เชื่อของโบราณเนาะ
ครับ
โบราณพูดมาเราก็พูดตามเขา ไม่รู้จริงรู้เท็จแค่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> นี่ผักกระเฉดนี่ก็มีครับ
โล2 ขีดค่ะ
อันนั้นเป็นขนมตาลนะครับ ครับพื้นบ้านจริงนะตลาดที่นี่ นี่นะตลาดนี้อารมณ์เหมือนตลาดลาวนะ คล้ายๆตลาดที่ประเทศลาว แต่ว่าที่นี่โคราชนะ อันนี้ปลาดุก ปลาดุกปลาช่อนนะ
ปลาทอดบ้าน
นี่ ผ่าหัวเรียบร้อยแล้วเอาไปตากแดดได้เลย
อ่า
ทำแดดเดียวได้เลยนะครับ
ได้หน้าบ้านเอง ยายก่อน กรอกอยู่ฝั่งนี้นะคะ กรอกอร่อยมาฝั่งนี้เลยจ้า หมดแล้วค่ะ เหลือไม่กี่ขวดนะจ๊ะ
หมดแล้ว นี่นะ8 โมงเช้า ขายหมดแล้วนะเห
มาปีละครั้งเองนะจ๊ะ
ลือประมาณ2 ขวดนะครับ
จ้ะ มาจากปากช่องนี่จ้ะปาก
มาจากปากช่อง โอ้โหนี่นะ
จากค่ายทหารเมืองยางนี่จ้ะ
เนี่ยมาจากปากช่องนะทุกคน พึ่งหลวง
จ้ะพึ่งหลวงจ้ะ
ไอ้นั่นไอ้มะตูม
มะตูมไปต้ม
นี่ อันนี้คือบอลนะ นี่ครับที่เขาเอาไปแกงบอลกันนะทุกคน
จ้ะ นี่ต้มแล้ว
อันนี้แบบต้มแล้ว
ค่ะ ไปแกงได้เลย
อันนี้เป็นมะตูม
จ้ะมะตูม20 บาท
20 บาทนะ
จ้ะ
ได้เยอะมากเลย
จ้ะ
<laughs>
ต้มหม้อใหญ่ๆเลยแหละ
ต้มหม้อใหญ่เลย
จ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้กินมันเป็นยาด้วยค่ะเป็นสมุนไพร
ครับเป็นยา นี่มาเจอร้านนี้นะ ปลาช่อนนานะครับ นี่นะตัวก็จะไม่ใหญ่นะ แต่ว่าอร่อยนะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ที่เขาหามาขายนะครับทุกคน
ธรรมชาติหมดนี่แหละค่ะ
นี่ปลากดนะ นี่ก็ปลาธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นปลาไหลนะครับ ก็มีขายที่ตลาดนี้นะ ถ้าใครสนใจครับ มาเดินตลาดนี้ได้ทุกอย่างนะ เป็นของพื้นบ้านนะ เราไม่ต้องมาถึงลาวแล้วครับ มาถึงแค่โคราชก็เจอนะ ตลาดนี้
มีทุกวันแต่คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์
คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์
คนจะเยอะแค่เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเปิดทุกวัน แต่ว่าแม่ค้าที่มาจากต่างอำเภอเนี่ย มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
มาทุกวันแต่คนเยอะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ มาทุกวัน เปิดทุกวัน
จ้ะถ้าวันธรรมดาเขาจะอยู่ข้างในแต่ว่า วันเสาร์อาทิตย์มันแม่ค้ามันจะล้นออกมาข้างนอก
อ๋อ คือเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ แม่ค้าจะเยอะว่างั้น
คนเขาหยุดก็เยอะเดินเยอะ
เฮ็ดอะไรคะนี่
ส้มก็มีเห็ดตับเต่าปลาส้มก็มีถุงละ20
อันนี้เฮ็ดอะไรนะเฮ็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า
เฮ็ดตับเต่า
อันนี้เห็ดขม 80จ้ะ อ๋ออยู่ครึ่งโล
นี่ปลารส
ปลาหลุดสวยๆเลย อันนี้20นะคะ
อันนี้ก็ขายผึ้งนะครับทุกคนแต่อันนี้มาเป็นลังเลยนะ นี่นะ อันนี้ราคา100นะ140นี่ส่วนนี้160นะลังใหญ่ครับ ข้าวหมาก
จ้า
นี่นะ
จ้า
อันนี้ข้าวหมากนะ
จ้า
นี่ครับก็มีขายนะ20 บาท
จ้า
นี่นะถุงละ20นะทุกคน ถูกมากนะข้าวหมาก อันนี้ก็เป็นขนมนางเล็ดนะ
ค่ะอร่อยค่ะ
นี่ครับถุงละ10 บาทเท่านั้นนะ
จ้า10 บาท
10 บาท
ป๋าเอาไปเลยใช่ไหม
<laughs>
จ้า
นี่ครับถูกมากๆนะ
คุณค่ะ พอ
ส่วนนี้เป็นขนมหูช้างครับทุกคนโอ้
ข้าวโป่งจ้า
ข้าวโป่งครับหรือขนมหูช้างนะที่ในโคราชก็จะมีขายตามไฟแดงเลยนะนี่
จ้าใช่
แบบนี้เลย สมัยนี้หาทานยากมากนะทุกคนซื้อยากเดี๋ยวเอา ขนมนางเล็ดนะไปชิมดีกว่าครับ
อร่อยค่ะ กรอบดีไม่ได้อยู่เหมือนอยู่ร้านถ้าอยู่ร้านนานหน่อยไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
นะครับตลาดแห่งนี้ก็จะมีด้านหนึ่งเป็นตลาดสดนะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตลาด ขายของมือสองนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินต่อไปนะ แต่ตอนนี้ดูตลาดสดไปก่อนนะทุกคน อันนี้ปลาช่อนนะ ครับปลาช่อนนา ปลากดนะ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเขาก็จะจับปลากดมาขายกันนะครับ
ไก่ย่างหนองแมวค่ะ
ไก่ย่างหนองแมวอันนี้เป็นไก่บ้านไหมครับ
ไก่บ้านค่ะ
ไก่บ้านย่างนะ
จ้ะ
นี่นะมีขายเลยอันนี้ขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละมี106 107 109 200จ้ะ
มี160 170 180ถึง190นะ
จ้ะมีทุกราคาค่ะแต่เหลือแค่นี้
มีทุกราคา อันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะ
จ้ะ
นี่ขายดีนะครับ
อันนี้อะไร
ไก่ย่างหนองแมว
อันนี้ข้าวเมาโอนค่ะ
โอ้ข้าวเมาอ่อนข้าวหอม
เมาอ่อนน้องแมว
อันนี้เป็นข้าวเมา
จ้ะ เขาแกะให้ดู
ไก่ตัวกี่บาท
ไก่ตัวมีหลายราคาจ้ะ
นะครับนี่อันนี้คือข้าวเมาอ่อนนะ
ข้าวเมาอ่อนจะมีที่น้องแมวค่ะ
อ๋อ
ภาคกลางไม่มีค่ะมีแต่
อันนี้ขายไงครับ
ห่อละ20 บาทค่ะ
ห่อละ20 บาทนี่ครับ20 บาทนะข้าวเม่า
ข้าวเมาอ่อนค่ะจ้ะ
ข้าวเม่าอ่อนนะภาษาไทยก็จะเรียกประมาณนั้นนะ
จ้ะข้าวเมาอ่อนแต่ภาษาป่านนี้ก็ข้าวเมา
เอาอันหนึ่งก็ได้ นี่นะเราซื้อไปไว้ชิมที่บ้านนะนี่ครับ
จ้ะเอาห่อเลยเนาะ
ห่อเลยครับ
เดี๋ยวจะบอกอร่อยติดใจ
<laughs> เนี่ยครับหาทานยากแล้วนะข้าวเม่า
จ้าหายากค่ะทำยากด้วย
ทำยากด้วยนะ
คนที่เขาทำนะ
เอากี่ห่อคะพี่
เขาค่อย
เอาไปห่อเดียว
ทยอยทำนะเขาไม่รวดเดียวหรอกเขาค่อยคนที่เขา
ค่อยๆเด็ดจ้ะค่อยๆเด็ดทีละลวง
อ๋อ
เอากี่ห่อห่อเดียวเนี่ย
ห่อเดียว
ไข่เป็ด
เนี่ยครับข้าวเม่าอ่อน
อย่างเรา
นี่นะก็นี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะทุกคน
ไก่บ้านค่ะ
กับไก่บ้านเครื่องในก็มี
เป็ด
นี่ครับก็จะเป็นของพื้นบ้านนะตลาดแห่งนี้
มันจะช้ำนะ
นี่จะเป็นผักพื้นบ้านนะครับกระถินก็มีขายนะ
วันนี้วันแม่
มะลิพวงเท่าไหร่เนี่ย พวงเท่าไหร่มะลิ
30จ้า
โอ้วันนี้ขึ้นราคา
สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ป้าผมเองนะขายของในตลาดนะทุกคน นี่แกขายลูกชิ้นนะ นี่ป้าผมขายเอง นี่ ครับใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะครับนี่ครับป้าขาวนะครับนี่ ครับไปนะครับ <laughs> ร้านนี้มีดอกกระเจียวนะทุกคน
เจียวว่านี้จ้ะ
อันนี้ไปทำอะไรกินนะ
ต้มจิ้ม
ต้มจิ้ม
มีพริกปลาทูจ้ะ
โอ้โห ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่
มีแค่ช่วงนี้นะช่วงหน้าฝน
จ้ะช่วงหน้าฝนเวลามันก็ตาย เหลือ
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
10 บาท
10 บาทโอ้โหเนี่ยครับดอกกระเจียวนะมัดละ10 บาทนะ มีแค่หน้าฝนเท่านั้นนะครับ
ตามโอ้10 บาท 10 บาทแม่ค้า
สมอ 10 บาท
ก็เลยไปเลี้ยงตั้งแต่
เนี่ยนะลูกสมอขายแค่10 บาทนะทุกคนเนี่ย
ปีนึงมีทีเดียว
แน่นๆเลยนะ โอ้
จิ้มปลาร้าบองประจำเขามาจากบ้านนะมาจากไหนคะ
หนองแมวจ้ะ
หนองแมวนี่
อันนี้มาจากหนองแมว
มีเผือก
หนองแมวโนนสูงนะครับ
ขนมเผือกขนม
ขนมโบราณขนม
มันเนี่ย
นี่เป็นขนมโบราณนะ
โบราณ
เผือกขนมโบราณ
นี่ขนมไตไต้
ขนมใส่ไส้
อร่อยเลย
อันนี้ขนมห่อ
เปิดดูไหมจะได้ไหม
ขนมห่อ
จ้ะ
ฮะแม่ค่ะเปิดเบิ่งไหม
แล้วก็เผือกเนี่ย
อันนี้ขายยังไง
เผือก
10 บาท
มัดเท่าไหร่เนี่ย มัดละ10 บาท
จ้ะ
เนี่ยครับ3 อัน10 บาทนะ
อันนี้ก็10 บาทหมดเลยทั้งนี้
10 บาทเท่านั้น
อันนี้ก็ 10 บาทโอ้โห 10 บาททุกอย่าง10
10 บาทเท่านั้น
บาทนะครับเนี่ย
จ้ะ
นั่นเผือกนั่นมัน
นี่
<laughs> นี่นะทั้งเผือกทั้งมัน
นะ
มันนั่นเผือก
เนี่ยอันนี้เผือก
อันนี้ฟักทอง
เนี่ยขาย ถุงละ10 บาท อันนี้คุ้มมากเลยนะ3 ชิ้น10 บาทนะทุกคน เนี่ยถูกมากนะ นี่มาจากหนองแมวโนนสูง
จ้ะอันนี้พริกป่นตำเองตำโคกกระเดือง
โอ้ โบราณเลยนะ <laughs> ตำโคกกระเดื่องด้วย
จ้า
นี่นะตำจากโคกกระเดื่อง
จ้า
พริกป่นครับป่นจริงๆนะ
แล้วก็ปลาป่น
ปลาป่นล่ะ
เป็นโคกกระเดื่องสมัยก่อนนะที่เขาตำกัน เนี่ยเริ่มหายากแล้วนะ
ปลาป่นเธอล่ะตำโคกอะไร
อันนี้บด
อันนี้บดเอา
จ้ะ
<laughs> มีปลาป่นโอ้โห มีปลาย่างปลาย่างปลาป่นนะทุกคน เนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้านของไทยนะ นี่อันนี้ขาดไม่ได้ครับภาคอีสานนะปลาร้า นี่ปลาร้าปลาจ่อมนะครับกุ้งจ่อม เป็นแบบนี้นะ นี่เป็นหน่อไม้นะครับ
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง ครับของพื้นบ้านทั้งนั้นเลยครับตลาดนี้
มีทุกอย่างลูก
ยอดกระสัง
ขายก็บ้าน
โอ้
ยอดกระสังเม็ดผักกระถินลูกมะเขือพวงสมอมะขามอ่อนลูก
อันนี้เป็น
เม็ดผักกระถิน
เม็ดกระถิน
ครับ
เนี่ยเพราะแกะอย่างนี้เลยนะ
อันนี้กันเท่าไหร่ 5 บาท
อันนี้จักบาทครับเนี่ย
อันนั้น 10 บาทครับ
5 บาท
10 บาทโอ้โห นี่นะ
อันนั้น5 บาท
ส่วนมากก็จะขาย10 บาทนะครับทุกคน นี่นะทุกอย่าง10 บาท
อันนี้5 บาทกระถิน
ผักบ้านๆออกจากสวนสดๆเลยจ้าสดๆเลยลูกเนี่ยผักเนี่ยงามๆลูกนี่
10 บาทครับ เนี่ยอัน นี่
อันนี้ของแท้ใบยะนางลูกไม่ใช่เจ้าแม่ยะนางใบยะนางลูก
ผัก <laughs> ใบยานาง นี่นะสดๆเลย
อันนี้น้ำมันลูกนี่น้ำ
อันนี้น้ำยานาง
10บาท 10 บาทเยอะจ้า
น้ำยานางเหรอครับ
ครับผมอัน้นี้ขาลูกขาห้วยแถลงแต่อยู่ตลาดกีฬานะลูก
โอ <laughs>
10 บาทลูก 10 บาทขายไม่แพงลูก
10 บาทเนี่ยครับ นะครับสตาร์ทที่10 บาทนะตลาดนี้5 บาท10 บาทขายหมดนะ
10 บาท 5 บาทก็มีลูกนี่
5 บาทก็มี
5 บาทลูกนี่กะเพราป่า
นี่ กะเพราป่า
เผ็ดร้อนอร่อย
นี่นะมีทุกอย่างจริงครับตลาดนี้
นี่ก็มีนะลูกกระถินน้อย
กระถินน้อย
กระถินน้อยกระถินน้อยโคราชเรียกกระถินน้อยลูก
อ๋อ <laughs> กระถินน้อย
ภาคใต้เขาเรียกสตอเบา
<laughs> นี่อันนี้แกะแล้วนะ
แกะแล้ว
10 บาท
10 บาท
ครับอีกฝั่งด้านหนึ่งของตลาดนะก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะทุกคนหรือว่าของเก่าของมือสองครับ ตลาดเขายาวไปถึงนู่นเลยนะประมาณ500 เมตรนะ นี่ครับเสื้อผ้าก็ ขายถูกมากครับ นี่ครับ3 ตัว 100นะ ตัว35นะครับก็มาคัดเอาได้เลยนะ โอ้นี่10 บาทแล้วเนี่ย นี่นะ10 บาทนะครับทุกคน ตรงฝั่งนี้20 บาทนะ นี่ครับมีขายทุกอย่างนะครับตลาดนี้ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะ นี่นะ เตาหมูทะมือสอง มีขายนะครับที่นี่ นะครับอันนี้เป็นร้านของเก่านะ นี่ครับมีทุกอย่างนะ กีตาร์นี่ครับหนังสือ ครับมีแทบทุกอย่างนะ ถังน้ำมันก็มี โอ้โห เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ครับใครชอบของเก่านะครับแนะนำมาตลาดนี้เลยนะ เปิด เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ ปกติตลาดสดจะเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าของเก่าแบบนี้จะมีขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะทุกคน นี่นะพระอะไรก็มีนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ของป๋าเนี่ยผมหายหมดเลยนะ เข้าใจว่าไวรัสมันลงโทรศัพท์
โอ้นี้เป็น โทรทัศน์เก่านะนี่โทรทัศน์โบราณนะทุกคน นี่หาดูยากแล้วนะครับ นี่นะมีขายที่ตลาดนี้นะ
เครื่องละพันพี่เซลเลยครับเครื่องละพันครับหาไปดู
โอ้เครื่องละพัน เนี่ย
งาน handmade ครับ
เครื่องละพันนะครับทุกคน
มีขาทุกตัวพี่ อาจจะดูได้2,500ครับ
นี่ครับ เปิดไม่ติด 1,000 นะถ้าเปิดติด
นี่ผมเอามาเซลฟี่งาน handmade งานทำเองครับงานบิ้วใหม่
2,500 เนี่ยครับก็เอาโทรทัศน์เก่านะมาบิ้วใหม่นะ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ท้ายตลาดนะ ครับมีของมากมายนะ ส่วนมากฝั่งนี้จะเป็นของมือสองนะ ของมือสองครับบางที อาจจะดูไม่มีราคานะครับพอมาเข้าตลาดแห่งนี้นะทุกอย่างเป็นราคาหมดนะ ถูกแพงนี้อยู่ที่ ความเก่าแล้วก็ความนิยมของผู้คนนะ ครับนี้จะเป็นตะเกียงเจ้าพายุ นี่นะ ก็มีขายเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบของเก่านะแนะนำครับมาตลาดจิระนะครับจบนะครับ ก็อยู่ใน ตัวเมืองโคราชนะสถานีรถไฟจิระ นะครับ ถามใครในเมืองโคราชถามใครก็น่าจะรู้จักนะตลาดแห่งนี้ นะครับผู้คนก็มา จับจ่ายซื้อของกันเยอะครับวันนี้ มีทุกอย่างครับอุปกรณ์ตกปลาก็มี นี่ ครับพระเก่ากระเป๋าเก่า มีหมดครับ ครับหม้อมือสองก็มีนะครับ วันนี้ก็ได้ของมาหลายอย่างนะแต่ตอนนี้ของอยู่กับแม่ผมนะแม่ผมยังช็อปไม่เสร็จเลยครับตอนนี้ ตลาดจิระนี้ก็จะมีพวกของสดนะแล้วก็เป็นของพื้นบ้านนะที่พ่อค้าแม่ค้าครับที่เขาเดินทางจากต่างอำเภอครับนำของพื้นบ้านนะมาขายที่ในเมืองโคราชนะทุกคน นะครับตลาดแห่งนี้ราคาเริ่มต้นที่5 บาทเท่านั้นนะ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับอีกด้านหนึ่งของตลาดนะก็จะมีพวกของเก่าสินค้ามือสองนะวัตถุโบราณนะที่นี่มีขายนะครับถ้าใครชอบ แนวนี้แนะนำเลยครับมาตลาด ถนนชุมทางจิระนะจังหวัดนครราชสีมานะ ตลาดสดเนี่ยก็จะเปิดทุกวันนะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนจะน้อยนะครับแล้วแม่ค้าจะน้อย ถ้าผมแนะนำนะให้มาเสาร์อาทิตย์นะครับแม่ค้าจะนำของมาขายเยอะมากๆนะ วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างที่ ทุกคนเห็นในคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะก็จะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ